10 อันดับดาราจีนขวัญใจสื่อมวลชนปี 2022 สื่อจีนอย่างโซหูเอนเตอร์เทนเมนต์ในทุกๆปีได้ทำการคัดเลือกเกี่ยวกับความชื่นชอบดาราศิลปินในสายตาของสื่อด้วยการส่งแบบสอบถามไปยังสื่อ เช่นสื่อบันเทิงแฟชั่นทีวี หนังสือพิมพ์และนิตยสาร ดาราศิลปินที่สื่อชื่นชอบมากที่สุดในปีนั้นจะถูกเลือก และเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาผลการคัดเลือกสำหรับปี 2022 ได้ถูกเปิดเผยเรามาลองดูเรื่องราวสั้นๆของ 10 ดาราศิลปินที่สื่อแชร์กันนะคะ อันดับ 10 เสิ่นเย่ เสิ่นเย่ นางเอกสาวหน้าหวานร่างเล็กจากจีนแผ่นดินใหญ่ ซึ่งประสบความสำเร็จอย่างสูงจากซีรีส์ตัวร้ายที่รัก เมื่อปีที่แล้วได้ถูกคัดเลือกให้อยู่ในรายชื่อดาราขวัญใจสื่อมวลชนปี 2022 ที่ได้รับการโหวตจากสื่อบันเทิงจีน โดยสื่อได้เปิดเผยว่าเสิ่นเย่เป็นสาวน้อยน่ารักเป็นกันเอง หลังจากการสัมภาษณ์เธอจะคุยกับสื่อเหมือนเพื่อน และเล่าเรื่องตลกๆที่เธอพบเจอเมื่อเร็วๆนี้ ทุกคนคุยกันอย่างมีความสุขมาก นอกจากนี้เมื่อทีมงานกำลังจะกลับ เธอก็เดินไปส่งทีมงานถึงประตูและโบกมือลาทุกคนจนได้รับการยกย่องว่าเธอน่ารักเป็นกันเองนะคะ อันดับ 9 ไป๋ลู่ ไป๋ลู่มีชื่อเสียงในด้านความจริงใจในวงการบันเทิงมาโดยตลอด ไม่ว่าจะเป็นในรายการวาไรตี้หรือในการถ่ายทำละครก็ไม่ยากที่จะหาบุคลิกที่ตรงไปตรงมาของเธอ สื่อได้เผยว่าครั้งหนึ่งไป๋ลู่เข้าร่วมงานแฟชั่นก่อนการเยี่ยมชมกลุ่มเธอบอกกับตากล้องทุกคนว่าถ่ายภาพให้ดีกว่านี้ขอบคุณแล้วยิ้มหัวเราะ หลังจากพูดแบบนั้นก็ทำให้ช่างภาพที่ได้ยินต่างพากันหัวเราะเมื่อไป๋ลู่ยิ้มแบบนี้ทุกคนในที่เกิดเหตุก็หัวเราะเช่นกัน และยังคงชมเชยเธอที่สามารถทำให้พวกเขายิ้มหัวเราะกันได้ อันดับ 8 หยางจื่อ ใครก็ตามที่ได้ดูเบื้องหลังของหยางจื่อจะต้องรู้ว่าทุกๆที่ที่มีเสียงหัวเราะของหยางจื่อสามารถสร้างบรรยากาศที่มีความสุขในฉากได้เสมอ ผู้ที่เข้าร่วมการลงคะแนนกล่าวว่าในสายตาของฉันหยางจื่อเป็นเด็กหญิงตัวเล็กๆที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงมากว่า 10 ปี หลายคนจะเลือกสิ่งที่ดีและตอบสนองต่อคำชมเมื่อพวกเขาถูกสัมภาษณ์แต่เธอไม่ใช่ เธอจะแบ่งปันความคิดและความสับสนของเธออย่างจริงใจและไม่เคยถือว่าการสัมภาษณ์เป็นงานเลยนะคะ อันดับ 7 หลินอี สื่อได้เปิดเผยเรื่องราวของหลินอีว่าครั้งหนึ่งฉันเคยเข้าไปในลิฟต์ที่ไซต์งานพร้อมกับนักแสดงยอดนิยมคนหนึ่งและถูกเชิญออกโดยบอดี้การ์ดของเขา ดังนั้นฉันจึงกลัวเล็กน้อยที่จะเจอเหตุการณ์แบบนี้อีก แต่ก่อนการสัมภาษณ์นั้นฉันบังเอิญได้อยู่กับหลินอีพร้อมทีมงานของเขาหน้าลิฟต์ ไม่เพียงแต่เขาไม่ไล่ฉันไป แต่เมื่อลิฟต์มาถึงหลินอีก็ปล่อยให้ฉันไปก่อนอย่างสุภาพ หลินอีทำให้ฉันหายกังวล และแม้ว่าวันนั้นเขาให้สัมภาษณ์มากกว่า 10 ครั้ง แต่เขาก็ยังโค้งคำนับนักข่าวและบอกว่าเขาได้ทำงานอย่างหนักก่อนมาสัมภาษณ์ แต่เขาจะจริงจังกับทุกคำถามและพูดอย่างมีสติ ในช่วงกลางของการสัมภาษณ์ฉันให้เขาตอบคำถามแฟนๆ2ข้อหลังจากตอบคำถามทั้งหมดแล้วเขาก็พูดกับฉันด้วยดวงตาที่สดใสว่าว้าวคุณน่าทึ่งมากทำให้สื่อยกย่องว่าเขาเป็นคนสุภาพและเป็นสุภาพบุรุษนะคะ อันดับ 6 อวี๋ซูซิน อวี๋ซูซินนักร้องและนักแสดงชาวจีนผู้ซึ่งได้รับความนิยมทั้งในและต่างประเทศจากบทบาทเสี่ยวหลานฮวาเทพธิดากล้วยไม้ในของรักของข้าสื่อได้กล่าวว่าฉันรู้สึกสบายใจมากที่ได้คุยกับเธอเธอจะทำให้บรรยากาศเหมือนคุยกับเพื่อนและคำพูดก็เห็นภาพมากสิ่งเล็กๆน้อยๆมากมายจะเต็มไปด้วยไหวพริบเมื่อเธอบอกพวกเขานอกจากนี้เธอยังสดใสและน่ารักมากเหมือนบุคคลทั่วไปซึ่งเป็นมิตรมากนะคะอันดับ 5 ถานเจี้ยนชื่อสื่อต่างชื่นชมถานเจี้ยนชื่อสำหรับทัศนคติที่จริงจังต่อการสัมภาษณ์และเขาก็ให้ความเคารพทีมงานไม่ว่าจะก่อนหรือหลังได้รับความนิยมสื่อได้เผยว่าถานเจี้ยนชื่อนั้นมีความรับผิดชอบมากเขาจริงจังในการตอบคำถามและทีมงานของเขาให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีพวกเขาจะไม่ลบหรือแก้ไขโครงร่างตามต้องการและพวกเขาไม่เร่งรีบเขาเป็นมืออาชีพมากที่สำคัญเขามาเร็วกว่านักข่าวเสมอในการให้สัมภาษณ์ทุกครั้ง อันดับ 4 ตี๋ลี่เร่อปา ตี๋ลี่เร่อปาได้รับการยกย่องว่าสวยและใจดี สื่อกล่าวว่าตี๋ลี่เร่อปานั้นให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี และเธอก็มีความคิดเป็นของตัวเองเมื่อตอบคำถาม เธอจริงใจและน่ารักมาก ไม่ทำให้นักข่าวรู้สึกอึดอัดเวลาสัมภาษณ์ แถมหลังจบการสัมภาษณ์ก็ไม่ได้รีบเร่งไปห้องแต่งตัว แต่ยังยืนคุยกับนักข่าวในขณะที่นักข่าวกำลังเก็บสัมภาระอีกด้วยนะคะ อันดับ 3 จูอี้หลง จูอี้หลงได้รับการโหวตอยู่ในอันดับที่ 3 ดาราขวัญใจสื่อมวลชนในครั้งนี้ ความคิดเห็นจากสื่อได้ยกย่องให้เขาเป็นคนสุภาพ มีเสน่ห์ มีทักษะการแสดงที่ดี และไม่ถือตัว อีกทั้งยังระมัดระวังคำพูดคำจา และมีความรับผิดชอบ ตัวอย่างเช่นหลังจากสัมภาษณ์งาน Spring Festival Gala เขาส่งเค้กให้สื่อทุกสื่อ แม้แต่สื่อที่ไม่ได้สัมภาษณ์ก็ยังได้รับการดูแล เขาพิถีพิถันและรอบคอบมากหรือในขณะสัมภาษณ์แม้ว่าเขาจะเจอคำถามที่ไม่สะดวกตอบ เขาก็จะยิ้มเสมอ ไม่หลอกคนอื่นและอ่อนโยนมากนะคะ อันดับ 2 Zhao Liying ภาพลักษณ์ของ Zhao Liying ในวงการบันเทิงนั้นดีมากเสมอมา และหลายคนในวงการบันเทิงก็ชื่นชมเธอเช่นกัน ครั้งนี้มีบางสื่อกล่าวว่าแม้ว่าเธอจะไม่ใช่ดาราประเภทที่พูดต่อหน้าสื่อได้อย่างอิสระ แต่เวลาสัมภาษณ์เธอไม่เคยวางท่าเมื่อถูกสัมภาษณ์พวกเขาสัมผัสได้ถึงความจริงใจของเธอ มีคนเคยกล่าวไว้ว่าครั้งหนึ่งทุกคนไม่ได้ยินบางประโยคของ Zhao Liying อย่างชัดเจน เขาจึงขอให้เธอพูดซ้ำถึง3ครั้ง แต่ทุกคนก็ยังไม่ได้ยิน ซึ่ง Zhao Liying ยังคงยิ้มและไม่แสดงอาการใดๆต่อหน้าพวกเขาเลย สื่อจึงต่างชื่นชมเธอที่จริงใจและไม่วางท่าเมื่อถูกสัมภาษณ์นะคะ และอันดับหนึ่งต้องยกให้กับหวังเฮ่อตี้ สำหรับหวังเฮ่อตี้สื่อต่างชื่นชมเขาและทีมงานที่ให้ความร่วมมืออย่างสูงในระหว่างการสัมภาษณ์และปฏิบัติต่อพวกเขาด้วยความเอาใจใส่ แม้ว่าเขาจะเหนื่อยมาจากการสัมภาษณ์หลายวันติดต่อกัน เขาก็ไม่แสดงอาการเหนื่อยล้าออกมา หรือหลังจากสัมภาษณ์กับบริษัทอื่นๆเสร็จ เขาก็ยังเอียงหัวทักทายสื่อที่เดินผ่านไปมา เขาน่ารักมากสนุกสนานเป็นกันเองกับสื่อมาก ถือว่าเป็นดาราศิลปินอย่างแท้จริงนะคะ ซึ่งเกณฑ์ในการตัดสินสำหรับการลงคะแนนของสื่อนั้นส่วนใหญ่มาจากความจริงใจและความเคารพซึ่งกันและกัน เป็นปัจจัยที่มีคุณค่ามากที่สุดในอุตสาหกรรมบันเทิงนี้ การสัมภาษณ์สื่อเป็นหนึ่งในวิธีที่สำคัญที่สุดสำหรับสาธารณชนในการทำความเข้าใจดาราศิลปิน ความจริงใจและความเคารพคือข้อกำหนดเบื้องต้นสำหรับการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพ สื่อกล่าวว่าเราขอยกย่องดาราศิลปินและเพื่อนที่จริงใจเหล่านี้ต่อสาธารณชน ขอบคุณพวกเขาที่ตอบคำถามของเราอย่างใจจริง คนที่รู้วิธีเคารพผู้อื่นก็สมควรได้รับความเคารพเช่นกัน ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังนะคะ